โอเคครับก็กราบสวัสดีมิรักแฟนสล๊อตทุกท่านทุกคนเลยนะวันนี้อยู่กับผม Roma Channel นะครับอยู่ในเกม Roma เช่นเดิมครับก็ผ่านไปแล้ววันนี้ครับโอ้โหมาสักทีครับในคลิปที่แล้วครับที่ลงใน ซี เอช สอง นะทุกคนโบนัสมาสักทีครับฟันโดนไปทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคครับเป็นโบนัสแรกของวันนี้เลยก็มาใน bet สิบสองครับก็เดี๋ยวตามดูกันต่อว่าจะมาอีกหรือเปล่าสำหรับโบนัสโอเคมาดูในสูตรของคลิปนี้ครับเป็นสูตรของคุณพานุครับเมนเข้ามาว่าทุนหนึ่งร้อยครับ bet หกสิบครั้ง bet เจ็ดจุดห้าห้าครั้งครับแล้วก็ไป สิบจุดห้า ยาวๆครับโจโจโอเคก็เดี๋ยวไปดูว่าจะรอดไปอีกหรือเปล่าสำหรับสูตรนี้แล้วก็เช่นเดิมครับก่อนไปรับชมท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งสูตรครับก็ฝากส่งสูตรได้ที่ Facebook Fanpage Roma Channel แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ ซี เอช สอง ซี เอช สาม ซี เอช สี่ ก็ฝากกดติดตามและกดเปิดแจ้งเตือนด้วยแล้วกันเนาะมาไปลุยกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้อง Let's go bet หกสิบรอบด้วยกันครับ โบนัสจะมาอีกหรือเปล่าครับทุกคนได้อยู่เป็นสิงโต แก้วเลย โล่ช่องสองมา ได้โล่ครับ แจกันช่องแรกครับแจกันขวานได้ครับช่องแรก สวยครับได้เป็นแจกันสองลายเลยครับทุกคน รอบที่สองเองนะครับใน bet หกนะ โอเค รอบที่สามใน bet หกครับ แจกันองุ่นครับ เบิร์นมาโล ได้แจกันไอ้องุ่นครับ โอ้โหโล่ไม่เต็มครับ สี่ครับใน bet หก ห้าครับใน bet หก ได้อยู่ หกครับใน bet หกครับ เจ็ด เริ่มเงียบแล้วทุกคนเริ่มเงียบแล้ว โลเบิ้ลมา โอเคโลมาเต็มไปครับสามสิบ แจกันมา แม่ไม่ได้ครับ แปดครับ เก้าครับ เรียบร้อยสิบครับทุกคนครับใน bet หก โอเคแล้วก็ไป เจ็ดจุดห้า ครับห้ารอบด้วยกันครับ เจ็ดจุดห้า ห้ารอบครับองุ่นใจกันได้อยู่ครับ โลเบิลมา ตัววายมาก็ไม่มีประโยชน์ครับ สองใน เจ็ดจุดห้า ได้อยู่ครับใจกันองุ่น รอบที่สามครับ เจ็ดจุดห้า ครับ โอ้โหดูตัว มงกุฎครับตัวเดียวจริงๆครับ รอบที่สี่ครับ เจ็ดจุดห้า รอบที่ห้าครับ เจ็ดจุดห้า ได้อยู่องุ่นใจกันครับ ขวานมาช่องสาม ไม่มาด้วยครับขวาน แม่ โอเค แล้วก็ สิบจุดห้า ยาวๆครับ ร้อยกว่าบาทครับทุกคน รอดหรือเปล่า โอ้โหตัววายหน้าเต็มมากเลยครับโล่หน้าแบบมาไหลๆครับได้อยู่ครับใจกันมาเต็มครับ หน้าแบบตัววายไหลเต็มๆห้าตัวเนี่ยครับ ลายเมื่อกี้นะ ได้เป็นองุ่นครับ ใจกันช่องสาม ได้ด้วยครับ องุ่นเบิ้ลมา ไม่มาครับ โบนัสดูทรงแล้วจะมายาก ยากจัดเลยครับเบิ้ลมาโลโอ้โหขวานไม่ได้ครับ ได้แจกไอ้องุ่นครับ สิงโตช่องสองมาครับ แจกกันไม่มาด้วยครับ องุ่นครับ เริ่มเงียบ เงียบแล้วครับ สองไม้ติดเลยครับสามไม้ติดครับ ได้อยู่เป็นองุ่นครับ แจกันมาช่องสาม ได้ด้วยครับ แจกันขวาโล่เบิ้ลได้เบิ้ลครับ ไม่เบิ้ลมาครับ ได้อยู่เป็นแจกัน โล่มาช่องสาม มายากครับ โอ้โหเหลือหกสิบกว่าบาทครับทุกท่านทุกคนครับ ปึ๊บไม่เต็มสักตัวครับโล่ขวานแจกันครับ ได้ต่อใจกันครับ ขวานช่องสองครับสิงโตช่องสามมา ได้ด้วยขวานครับ สิงโตมาช่องสามครับ free spin ไม่ให้ครับสิงโต โคตรยากครับเย็ดเข้ โบนัสเงียบ เงียบหงอย มันไม่น่าจะมาอีกนะสำหรับโบนัสเนี่ย วันนี้น่าจะมาแค่รอบเดียวนะดูทรงแล้วเมื่อวานโอ้เล่นรอบไปห้ารอบเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ฟันแต่ละรอบนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ฟันโดนสามดาบบ้างนะครับแล้วก็เมื่อวานฟันในอ่า bet เจ็ดสิบห้านะครับโดนไปสามดาบโอ้โหไม่ big win นิดเดียวจริงๆครับนิดเดียวครับโล่ไม่ลงมาครับ โอ้โหเสียดายครับ สี่สิบกว่าบาทเองครับทุกคนทุกท่านครับ ได้อยู่ครับเป็นโล่ ช่องสามมาองุ่นครับ ไม่ได้เลยครับเหลือสี่สิบกว่าบาท สามสิบกว่าบาทครับ ได้เป็นขวาน โลเบิ้ลมา ไม่ได้ครับเหลือยี่สิบเจ็ดบาทสุดท้ายครับ โอ้โห สิบเจ็ดบาทสุดท้ายได้อยู่ไม่เต็มอยู่ดีครับ ขวานช่องสองได้ดิ ไม่ได้ครับ สิบเจ็ดบาทสุดท้ายครับ องุ่น โอ้โหเบ็ดเก้าต่อชีวิตเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้ค่อนข้างที่จะตึงจริงแข็งจริงนะครับก็ตามนั้นครับก็โดนไปในสุดนี้โอเคก็เช่นเดิมก่อนจะไปท่านใดครับที่ ยังไม่ส่งสูตรครับก็ ฝากด้วยครับส่งสูตรได้ที่ Facebook Fanpage Roma Channel นะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ ซี เอช สอง ซี เอช สาม ซี เอช สี่ ครับก็ฝากกดติดตามและกดเปิดแจ้งเตือนด้วยแล้วกันเนาะก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับก็ตามนั้นเลยก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีจ้าโจโจ